ตู้ตู้โจ้
แม่แม่เกิดเหตุ
ตำโน้ตำโน้
ช้างชนกันค่ะ <laughs> สองศรีพี่น้อง <laughs> เห็นนะทำอะไรกัน
เออ
อ่า
เลย โจ้
โอ้ย
กันโน้ตัวมันบ้า
ไปยืนโบกงวงใส่กันทำยังไงนี่ <laughs> โอ้
เออคนเหลือ
ย สองสาวนะคะ แม่แม่เอฟ
ไม่ไม่ไม่
ซี เอ้ยเนาะ
เออ
ครับหิวครับดูว่าเคาะปาก เอ้ย หิวแรงครับ อืมโอ้โห
ไม่จกแก้มแล้วไหม
น้ำมันตกมันไหลถึงคางเลยครับผม อาบคางทุกวันเลย น้องนางขอบคุณค่าด้วยค่ะลูกค่ะแม่แม่เอฟ
ผมจ้าจ้าสวย จ้าสวยบนสูบนบนส
ซี ช่วยสูนับสนุนป้อนกล้วยหนูนะคะ หนูก็ได้ไว้กินยาค่ะ แม่แม่ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แม่แม่ เอฟ ซี เมตตาน้องมินนี่นะคะ
นี่
อาพ่อแส
บนสูบน
นใครอยากกินกล้วยค่ะ
ครับอายุอาปากก่อนอาปากสู
อุ้ยดูอาปากรอแล้วอาปากรอแล้วอาปากรอแล้ว
บน ลึง
หิวครับหิวครับดูว่าเคาะปาก เอ้ย หิวแรงครับ อืมโอ้โห
ไม่จกแก้มแล้วไหม
น้ำมันตกมันไหลถึงคางเลยครับผม อาบคางทุกวันเลยช่วงนี้นะครับ อ่า ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เอ็นดู ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ เอาดูท่าสิ แม่แม่ขาดูพุง <laughs> น้องนางพุงป่องมากเลยลูก หนูต้องลดหุ่นอย่างจริงจังแล้วนะ สักหนึ่งกิโลนะคะ <laughs> พุงปลิ้นมากเลยค่ะแม่แม่ <laughs> เฮ้ยตุมุน่ารักมากเลยดูค่ะแม่แม่ เอฟ ซี พุงกลมๆเนาะโอ้ยเอ็นดูมากเลยตัวน้อยๆของแม่ๆนะคะ ค่ำคืนนี้ก็อากาศเย็นๆสบายๆค่ะ ไม่ถึงกับว่าเย็นมากไม่ใส่เสื้อกันหนาวก็ได้นะคะ สบายๆค่ะ เออ เอาหญ้าให้เด็กๆเลยพ่อจ๋า ทางนู้นอากาศเป็นยังไงกันบ้างเนาะแม่ๆค่ะ ทางนี้ก็ วันนี้ไม่ค่อยเย็นเนาะแต่อ้วนแบบเย็นน้อยกว่าทุกวันที่ผ่านมา ใช่วันนี้อากาศดีนะคะ คือถ้าคนขี้ร้อนหน่อยก็แบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับน้องนิกขี้หนาวก็จะ <laughs> มีเสื้อกันหนาวแบบเบาบางๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องหนาเหมือนทุกวันแล้ว ดูในพยากรณ์อากาศเขาว่าอากาศจะอุ่นขึ้นแล้วค่ะแม่ๆหลังจากนี้นะคะ น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วหรือเปล่า อ่า นี่เอาหญ้าให้ลูกๆก่อนค่ะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างรอต้นสับปะรดนะคะ แม่ๆคุณยาย เอ่อสั่งให้ให้สั่งให้แล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอเป็นรอคิวเนาะแม่ๆรอบนี้นานมากเลยเป็นเดือนเลยนะคะ น้ำตาจะไหล <laughs> อ่ะนะคะ อดทนนะคะ อีก วันนี้สามสิบเนาะสามเอ็ดหนึ่งสองอีกสองสามวันก็สับปะรดมาส่งแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ในความรักความเมตตาที่คุณยายเอ็นดู น้องมินนี่และครอบครัวนะคะ ที่ต้องบอกว่าและครอบครัว เพราะว่าเราได้กินกันทั้งครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องมินนี่ พ่อแสนสุข แม่โดสี แล้วก็น้าโมนะคะ แบ่งปันกันกินทั้งสี่เชือกนะคะ ในความรักความเมตตาจากคุณยายที่เอ็นดูครอบครัวน้อยๆของเรานะคะ ไอ้เจ้าทางได้เลยอ้วน อุ้มทุเลย อ่า โอเค จัดเต็ม <laughs> จัดเต็มเลยค่ะ ให้กินแบบจุใจเลยนะคะ แม่แม่ น้องกินอิ่มทุกคืนนะคะ แล้วก็ทุกเวลาด้วยนะคะ ไม่ใช่ให้กินแค่ตอนกลางคืนนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้าลืมตาตื่นขึ้นมาเลยนะคะ กินตลอดเวลาค่ะ แม่แม่บ้านเราเลี้ยงกันแบบนี้นะคะ ก็คือให้กินตลอดนะคะ <laughs> อ่า นี่ก็ได้อ้อยมาแซมด้วยค่ะวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปตัดอ้อยค่ะ ตัดอ้อยนะคะ จากคุณยายเบนนะคะ และคุณแม่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านที่สนับสนุนสวนอ้อยให้กับเด็กๆนะคะ เราก็แบ่งซื้อกับเขาค่ะ แม่แม่ สองพัน คะแนนนะคะ อ่า เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะพ่อแสน <laughs> ลืมลืมลืมพ่อแสนก็ได้กินเยอะเหมือนกันนะคะ แม่แม่ได้กินเท่ากันนะ เผื่อแบบแม่แม่แบบมองเอ๊ะพ่อแสนดูผอมนะน้อยให้เขากินเยอะๆหน่อยพ่อแสนได้กินเยอะกว่าน้องนางนะคะ แม่แม่เหมือนสมมุติว่าสมมตินะคะ สมมุติว่าน้องนางได้กินสิบกิโลเนาะพ่อแสนจะได้กินประมาณสามสิบกิโลถึงสี่สิบกิโลนะคะ ตามน้ำหนักตัวเนาะค่ะเนาะอ่า อันนี้แค่แค่ยกตัวอย่างนะคะแม่แม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้พบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ